เส้นนี้ เส้นนี้ ขนานกัน เส้นตรงสองเส้นจะขนานกันก็ต่อเมื่อเป็นไงครับระยะห่างของสองเส้นนี้ต้องเป็นไงกัน เท่ากันใช่ไหมลูกนะครับเท่ากันแล้วถ้าข้าพเจ้าบอกว่าตรงนี้ครับเป็นเส้นตัด เด็กๆยังจำได้ไหมว่า เดี๋ยวเขียนหมายเลขเด็กๆเขียนไปด้วยครับเขียนไปด้วยครับมุมที่หนึ่งมุมที่สองมุมที่สามมุมที่สี่มุมที่ห้ามุมที่หกมุมที่เจ็ดมุมที่แปด มันจะมีความสัมพันธ์ของมุมประมาณสี่ห้ามุมเนาะประมาณนั้นนะอันดับแรกครับเราเรียกว่ามุม ประชิดครับ มุมประชิดก็คือชิดติดกันชิดติดกันรวมกันได้เป็นมุมตรงไงเช่นหนึ่งกับสองโอเคปะเช่นสองกับสี่ เช่น สามกับสี่ หรือหนึ่งกับสามก็ได้หรือหกกับแปดก็ได้ได้หมดครับเยอะเลยเราเรียกว่ามุมประชิดมุมประชิดต้องรวม หนึ่งร้อยแปดสิบครับรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศายกตัวอย่างเช่นหนึ่งกับสอง โอเคปะ อ่า นี่ยกตัวอย่างนะถัดไปครับมุมตรงข้ามครับ มุมตรงข้ามคืออะไรลูกนี่ไงหนึ่งกับสี่มันอยู่ตรงข้ามฝั่งกัน หกกับเจ็ด สองกับสาม ห้ากับแปด มุมตรงข้ามต้อง มีขนาด เท่ากันฮะเช่นสามกับสอง นี่ยกตัวอย่างนะ มุมถัดไปเราเรียกว่ามุมภายในบนข้างเดียวกัน อ่าของเส้นตัดขอเขียนย่อนะมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดเช่น นี่ป้าบป้าบสามกับห้า สี่กับหกนี่แหละ ต้องรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบครับ รวมหนึ่งร้อยแปดสิบครับเช่นสามกับห้า ถัดไปครับมุมภายใน อ่า และภายนอก บนข้างเดียวกันของเส้นตัด เช่น มุมภายในคือมุมห้า และมุมภายนอกคือมุมหนึ่งบนข้างเดียวกันของเส้นตัดเห็นไหม ต้องมีขนาดเท่ากันครับ เท่ากันครับอ่าคือยกตัวอย่างหนึ่งกับห้า โอเคมีอะไรหนึ่งกับห้า สามกับเจ็ด สองกับหก สี่กับแปด เห็นไหมต้องมีขนาดเท่ากันถัดไปมุมสุดท้ายครับคือมุม แย้งครับ ห้าอันนะเห็นไหมมุมแย้งมันขัดแย้งกันขัดแย้งกันก็อยู่คนละฝั่งกันนี่แยกโดยการใช้เส้นนี้มุมแย้งเช่นมุมสามกับมุมหก มุมห้ากับมุมสี่โอเคไหมครับ ต้อง เท่ากันนะ เช่นสามกับหกครับ อืมนี่ได้ทบทวนเนื้อหาไปด้วย แล้วก็สังเกตเลย A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูครับ A B C D ตรงนี้นะ C D E นะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีเส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันเขาถามว่า B E D ยาวเท่าไหร่ ขอไฮไลท์นะครับ B E D เขาถามตรงนี้ลูก อยากอ่าตรงนี้มีขนาดเท่าไหร่มีขนาดเท่าไหร่ โอ้ยเลทแล้ว ทำไงครับข้อนี้ครับ เราก็ต้องหาส่วนประกอบของมันก่อนเนาะ อ่ะถามพิมพ์หน่อยลูก มุมนี้กับมุมนี้ครับมันชิดติดกันถ้าชิดติดกัน เราเรียกว่ามุม ประชิดมุมประชิดต้องรวมกันได้กี่องศาครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
มีอยู่แล้วหกสิบเก้าขาดอีกเท่าไหร่ลูก หนึ่งแปดศูนย์ลบหกสิบเก้าคำตอบคือ หนึ่งร้อย สิบเอ็ดเนาะเอาใส่ไปเลยครับทุกคน อ่าพี่มสองรอสักครู่นะครับ ที่เข้ามานะ พี่เขาหน้าดำมากเลยลูกเอาไม่ใช่นั่นคือฟิลเตอร์เราเล่นเราเล่นถัดไปครับถัดไปครับแล้วตรงนี้ครับปืดปืดนี่มันเส้นตัดนี่นะนี่มันเป็นมุมอะไรฮะมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดต้องรวมกันได้ร้อยแปดสิบ และตรงนี้ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งมีแล้วยี่ห้ามีแล้วอ่าอยากได้มุมนี้ก็ทำแบบนี้ครับร้อยแปดสิบลบกันกับมุมที่มีอยู่ นี่เอาเขียนไป แล้วก็ ร้อยแปดสิบเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือร้อยสิบห้าบวกกับร้อยยี่สิบห้าได้เป็นร้อย สามสิบหกถูกไหม คำตอบคือ สี่สิบสี่ตอบข้อ สาม เห็นไหมไม่ยากครับสู้ๆลูกนะครับสอบเข้ามหนึ่งง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมด ไม่ใช่ง่ายจริงๆนะครับอยู่ที่เด็กๆฝึกฝนไปสำรวจตัวเองกันมาหน่อยว่าฉันไม่ได้เรื่องอะไรแล้วฉันจะแก้ปัญหานั้นด้วยวิธีไหน